ครับ อันนี้เป็นหม้อต้มกาแฟนะครับ หลังจากที่เราใช้งานนะครับ ไปเป็นระยะเวลานานนะครับ เช่น สอง เดือนขึ้นไปนะครับ ถ้ามีอาการขึ้น อี หนึ่ง นะครับ ให้เราเช็คตามขั้นตอนที่แจ้งไปก่อนนะครับ คือถอดอะไหล่ด้านในมาล้างนะครับ โดยจะมีวิธีการถอดนะครับ เดี๋ยวผมสอนให้นะครับ โดยถอดชุดตรงนี้มาล้างได้นะครับ จะมีทั้งหมดนะครับ จะมีแท่งส่งน้ำร้อนขึ้นมานะครับ มีน็อตสี่ตัวนะครับ แล้วก็มีชุดยางสองตัวตรงนี้นะครับ เพื่อจะไปล้างหม้อฮีเตอร์ด้านในนะครับวิธีการถอดนะครับ เราขันน็อตออกก่อนเลยสี่ตัว สี่ตัวนี้นะครับ ขันได้เลยครับ โดยหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ขันออกมา น็อตที่เขายึดไว้ก็ไม่ได้ตึง อ่า เขาแค่ขันไว้พอตึงมือนะครับ ให้สามารถถอดมาล้างได้นะครับ เผื่อมีเศษกาแฟนะครับ ลงไปอุดตันนะครับ จะทำให้เกิดอาการขึ้น อี หนึ่ง ได้นะครับ เราถอดน็อตก่อนสี่ตัว ถอดไม่ยากครับ หมุนง่ายๆเลย ใช้เวลาล้างไม่นานครับ โอเค เสร็จแล้วสามตัวครับ เหลือหนึ่งตัวโอเคครับ หลังจากถอดน็อตมาสี่ตัวนะครับ ดูด้านในเลย ตอนนี้ถอดน็อตออกแล้วนะครับ เราก็ทำการยกขึ้นได้เลยนะครับ โดยเอามือจับตรงแท่งนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาตรงๆเลย ปุ๊บ ยกขึ้นมาจะเจอหน้าตาอย่างนี้นะครับ อ่ะ ดูข้างในก่อน จะมีโอลิงอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ที่สามารถถอดมาล้างได้ เราก็ดึงขึ้นมาได้เลยครับ โอลิงอีกชิ้นหนึ่งครับ ก็ลองสังเกตด้านในดูนะครับ ว่ามีพวกเศษผงกาแฟอะไรอยู่ไหมนะครับ ถ้าอยู่ถ้ามีอยู่นะครับ ให้ไปล้างน้ำแล้วก็เอาแปรงขัดนะครับ แล้วก็เทออกได้เลย อ่า ล้างให้สะอาดนะครับ ครับ หลังจากแกะอะไรออกมานะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ มีน็อต มีโอลิงนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ ในสองตัวนี้นะครับ จะมีจุกยางอยู่สองอันนะครับ วิธีการล้างนะครับ อ่า ถอดจุกยางออกมาก่อนนะ วิธีการถอดนะครับ ให้เราดันจากด้านล่างขึ้นมานะครับ เอานิ้วโป้งดันได้เลยครับนี่ครับ ดันลงมาเลย หลังจากดันนะครับ เนี่ยครับ จะแยกออกมาก็จะมีอะไรประมาณนี้นะ ที่สำคัญเลยนะครับ ให้เช็คสองจุดนี้ให้ดีนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ คืออะไหล่ตัวนี้นะครับ มันจะมีลูกยางอยู่ด้านในนะครับ ลูกยางตัวนี้คอยทำหน้าที่ดันขึ้นแล้วก็ดันลงนะครับ เมื่อเราเปิดใช้งานเครื่องตอนแรกนะครับ ตอนเราเติมน้ำไปยังไม่มีความร้อนใช่ไหมครับ ลูกยางมันจะกดลงนะครับ เพื่อทำให้น้ำมันไหลลงไปในช่องฮีเตอร์ตรงนี้นะครับ หลังจากเปิดไปสักพักหนึ่งนะครับอ่าอุณหภูมิความร้อนได้นะครับ มันจะดันลูกลอยตรงนี้ขึ้นมาปิดนะครับ ถ้าลูกลอยตรงนี้มีเศษกาแฟไปอุดตันนะครับ จะทำให้เกิดอาการ อี หนึ่ง ได้นะครับ โดยให้เช็คเบื้องต้นตามที่แจ้งไปก่อน ถอดอะไรมาล้างนะครับ วิธีการล้างนะครับ ก็เอาทุกอย่างนะครับ ไปใช้แปรงขัดอะไรแล้วก็ล้างได้เลย อันนี้ผมล้างเสร็จแล้วนะครับ ครับ หลังจากล้างเสร็จแล้วนะครับ ก่อนประกอบกลับนะครับ ให้เช็ค อ่า สีดำสองอันนี้ก่อนนะครับ ว่ามีลูกยางอยู่หรือเปล่า อ่า โอลิงสองเส้นนี้ครบไหม โอลิงชิ้นด้านล่างครบไหมนะครับ น็อตครบหรือเปล่า ครับ ครับวิธีการประกอบกลับนะครับเดี๋ยวผมให้ดูสองชิ้นนี้ก่อนอันนี้จะเป็นอะไหล่ชิ้นใหม่นะครับกับชิ้นเก่านะ อันนี้เป็นชิ้นเก่านะครับที่มีผงกาแฟอะไรอุดเยอะนะครับจะมีสีดำ อันนี้ชิ้นใหม่เลย หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบกลับกันเลย ให้ใส่ตัวยางสีดำอ่าตัวพลาสติกสีดำตัวนี้นะครับที่มีบอลวาล์วด้านในนะครับใส่กลับเข้าไป โอลิงของมันนะครับ หลังจากล้างเสร็จนะใส่กลับเข้าไปก่อน จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับอันนี้คืออุปกรณ์ครบชุดนะครับแล้วก็เอาชิ้นนี้นะครับมาใส่กลับที่เดิมก่อนวิธีการใส่นะครับใส่เข้าไปเลยตรงๆแล้วก็หงายขึ้นมานะครับเอามือกดนะครับให้ยางขึ้นมานะครับ ใส่ไม่ยากครับ นี่ครับเอามือกดขึ้นมาเลยให้ยางเขาเข้ามาให้เต็มนะครับ ใส่อีกอันนึงนะครับ ค่อยๆดันทีละมุมนะมันมันจะใส่ง่ายนะครับ อ่าโอเคอันนี้คือใส่เสร็จแล้วนะครับสังเกตดูจะมีลูกยางด้านในด้วย โอลิงครบ ชิ้นนี้ครบแล้วนะครับ ต่อไปนะครับใส่โอลิงชิ้นนี้กลับไปก่อน เราจะรู้เราจะรู้เราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมครับว่าอันไหนใส่ลงไปด้านล่างหรือด้านบนนะครับให้สังเกตดูก่อนถ้ามี อ่าสัญสัญสัญลักษณ์แบบนี้นะครับให้เราเอาชิ้นนี้คว่ำลงไปนะอันนี้จะเป็นด้านบนนะครับจะไม่มีสัญลักษณ์ตรง ยางวงกลมด้านด้านในนะครับวิธีการใส่กลับนะครับใส่ชิ้นนี้กลับลงไปก่อนนะครับอ่ะยกหม้อมาเลย จะมีรูน็อตอยู่นะครับใส่ไปตามรูน็อตได้เลย ใส่ให้ครบทั้งสี่มุมก่อนนะครับแล้วค่อยกดลงไป หลังจากใส่ครบแล้วกดยางลงไปนะครับให้ติดขอบด้านในเลย ลงไปให้สุดให้ลึกนะครับ หลังจากลงไปลึกแล้วเข้าที่เดิมแล้วใส่แท่นนี้กลับลงไปนะครับอย่าลืมนะครับเช็คสองจุดนี้ด้วย ใส่ไปตามรูน็อตได้เลยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ หมุนน็อตกลับไปนะครับวิธีการใส่น็อตให้หายตรงนี้ขึ้นมานะครับจะได้มันจะมีช่องสำหรับให้มือเราหมุนนะครับจะมีเงี้ยงออกมา ใส่กลับไปเลยสี่ตัวนะครับ หมุนไม่ต้องตึงมือก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยหมุนตึงตึงมือหลังจากเราใส่ไปครบสี่ตัวแล้วนะ อีกหนึ่งตัวครับตัวสุดท้าย หลังจากใส่ไปครบสี่ตัวนะครับให้ทยอยหมุนทีละตัวนะครับให้พอตึงมือนะไม่ต้องแน่นจนเกินไปนะครับพอพอตึงมือนะครับ หมุนไปเลยหมุนไล่ไปเลยครับสี่ตัว อันนี้คือเสร็จนะครับ วิธีการประกอบกลับ ถ้ามีอาการขึ้น อี หนึ่ง นะครับ เบื้องต้นให้เช็คตามที่ผมแจ้งไปก่อนนะ ถอดอะไหล่ด้านในมาล้างก่อนนะครับ แล้วก็เช็คดูว่าอุปกรณ์ด้านในครบตามที่แจ้งไปไหมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ